ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 14 นะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้จำแนกสัตว์กันไปแล้วนะคะ ว่าสัตว์ถ้าเราใช้โครงสร้างแกนกลางของกระดูกเป็นเกณฑ์เนี่ย เราสามารถจำแนกเป็น กี่ชนิดคะ2ชนิดก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเฉลยใบงานกันบ้าง ใบงานแรกนะคะ ครูก็จะให้จำแนกสัตว์นะคะ โดยครูมีสัตว์ทั้งหมด 12 ชนิดนะคะ มาให้นักเรียนจำแนกนะคะ ซึ่งก็จำแนกได้ดังนี้นะคะ นักเรียนนะคะลองตรวจสอบไปด้วยนะคะว่านักเรียนจำแนกได้ตามนี้หรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนจำแนกไม่ได้ตามนี้นะคะ นักเรียนก็ลองสืบค้นข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ ทำไม ครูถึงจำแนกได้แบบนี้ ทำไมเราถึงจำแนกได้แบบนี้นะคะ เพื่อ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูอีกใบงาน ใบงานที่ 14 นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งนั้นเลยนะคะ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ย เราก็จะการจำแนกออกมาได้เป็นกลุ่มๆเหมือนกันนะคะ มีใครจำแนกได้ตามนี้ไหมคะ นักเรียนสามารถ กดหยุดนะคะ แล้วก็ดูเฉลยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ โอเคแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนรู้ไป ทีนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันบ้าง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังคืออะไร ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกที่เป็นโครงสร้างแกนกลางของร่างกายนะคะ กระดูกที่ต่อกันเป็นข้อๆนะคะ ซึ่งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยก็แบ่งได้อีก 5 ข้อนะคะ ไม่ใช่ 5 ข้อ แบ่งได้อีก 5 ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นสัตว์จำพวกกลุ่มปลานะคะ กลุ่มปลาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยเหงือกนะคะ มีครีบใช้เคลื่อนไหวและทรงตัวนะคะ มีเส้นข้างตัวนะคะ เป็นส่วนรับความรู้สึกสั่นสะเทือนนะคะ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ กลุ่มปลาเนี่ยก็จะ จำแนกได้อีกเป็น ประเภทย่อยเป็น2นะคะ ก็คือมีปลากระดูกอ่อนกับปลากระดูกแข็งนะคะ ปลากระดูกอ่อนเนี่ยก็จะมีเกล็ดขนาดเล็กนะคะ ปลายของเกล็ดมีหนามยื่นไปทาง ท้ายของลำตัวนะคะ มีกระดูกเป็นกระดูกอ่อนตลอดชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉลาม แล้วก็กระเบนนะคะ ต่อมาปลากระดูกแข็งก็คือปลาที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีเกล็ดลักษณะ แบนเรียงซ้อนกันนะคะ มีกระดูกเป็นกระดูกแข็งนะคะ มีทั้งครีบเดี่ยวและครีบคู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาช่อนนะคะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์ที่วางไข่ในน้ำนะคะ ตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือกนะคะ เมื่อโตเต็มวัยเนี่ยจะหายใจด้วยปอดนะคะ และผิวหนังนะคะ เพราะว่าอยู่บนบกผิวหนังเปียกชื้นนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะจะไม่มีเกล็ดตามลำตัวนะคะ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เช่นกบเขียด คางคก ปาด แล้วก็อึ่งอ่างนั่นเอง กลุ่มที่3นะคะจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็น ผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็งแห้งปกคลุมลำตัว หรือบางชนิดก็มีกระดองแข็งหุ้มลำตัวนะคะ หายใจด้วยปอดตลอดชีวิต ยกตัวอย่างเช่น กิ้งก่า จิ้งเหลน จิ้งจก เต่า และจระเข้นะคะ กลุ่มที่4นะคะ เป็นสัตว์ปีกนะคะ สัตว์ปีกนะคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ มีขนเป็นแผงปกคลุมตัวนะคะ มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า และมีปีก1คู่นะคะ ปากเป็นจะงอยหายใจด้วยปอดนะคะ และจะมีถุงลมช่วยหายใจและระบายความร้อนนะคะ ไม่มีกระเพาะปัสสาวะนะคะ ออกลูกเป็นไข่ ไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ เป็ด ห่าน และนกต่างๆนั่นเองนะคะ กลุ่มที่5 กลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่น ไม่ใช่ขอโทษ เป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ มีลักษณะพิเศษคือ ตัวเมียเนี่ยจะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อน หายใจด้วยปอดนะคะ มีขนเป็นเส้นนะคะ ปกคลุมตามร่างกายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ ช้าง ม้า วัว หมี ลิง วาฬ โลมา ค้างคาวนะคะ วาฬกับโลมาเนี่ยจะไม่มีขนปกคลุมร่างกายนะคะ ทีนี้นะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ จำแนกได้เป็นกี่กลุ่มนะคะ เมื่อกี้ จำแนกได้ 5 กลุ่มนะคะ ทีนี้มาดูใบงานที่ 15 กันบ้าง ใบงานที่ 15 เนี่ย จะให้นักเรียนเขียนลักษณะของกลุ่ม สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่กำหนดให้พร้อมยกตัวอย่างนะคะ ลองมาดู กลุ่มปลานะคะ กลุ่มปลาครูเริ่มต้นไว้ว่าหายใจด้วยเหงือก ลักษณะแรกหายใจด้วยเหงือกนะคะ ต่อมามีลักษณะอะไรบ้างนะ กลุ่มปลา ยังพอจำได้ใช่ไหมคะ ก็คือมันจะมีครีบนะคะ ใช้เคลื่อนไหวและทรงตัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนมีครีบ ใช้เคลื่อนไหวและทรงตัว อันนี้นะคะก็มีเส้นข้างลำตัวนะคะ มีเส้นข้างลำตัว รับความรู้สึกนะคะ และเป็นสัตว์เลือดเย็นใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นปลาชนิดต่างๆ ก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างรวมกันไปเลยนะคะ ทั้งปลากระดูกแข็ง ปลากระดูกอ่อนนะคะ ฉลาม กระเบน ปลาตะเพียนนะคะ ปลานิล ปลา ตะเพียนนะคะ นักเรียนก็เขียนมาประมาณนี้นะคะ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็คือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์ปีก แล้วก็กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ก็ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนอะไรบ้าง ครูเริ่มต้นด้วยหายใจด้วย สัตว์ชนิดนี้หายใจด้วยอะไร หายใจด้วยปอด หรือว่าหายใจด้วยเหงือกนะคะ ถ้าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เอาสัตว์ที่ หาย เขียนนักเรียนจะเขียนมาทั้ง2อย่างเลยก็ได้นะคะ คือหายใจด้วยเหงือก นะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่าหายใจด้วยเหงือกนะคะ ของในตัวอ่อนนะคะ แล้วก็เมื่อโตเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดนะคะ นักเรียนอาจเขียนมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลองบอกลักษณะอื่นๆของ สัตว์กลุ่มนี้มาด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะอะไรบ้างนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นได้นะคะ ทั้งในหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะคะ ค่ะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ